โอเคกิจกรรมวันนี้นะเป็นกิจกรรมที่จะแบ่งหน้าที่ให้เด็กๆได้ นำเสนอผลงานในวันปิดโปรเจกต์นะจ๊ะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องคุณหมอ คุณพยาบาลคนแรกของประเทศไทยแล้วก็ของโลกเด็กๆก็มีหน้าที่ไปค้นคว้าแล้วก็นำสิ่งที่ค้นคว้ามา present เราจะ present ในวันที่8นะเดี๋ยวครูก็จะสุ่มเลือก เรื่องละประมาณ มีกี่เรื่องนะคะครูไมค์13 เรื่อง เรื่องละ3 คน 3 คน เรื่องละ3 คน โอเค อ่ะโอเคนะงั้นมี3 คน2 เรื่องแล้วก็มี2 คน อีก11 เรื่องถูกต้องไหม โอเค งั้นขอ เรื่องคุณหมอคุณพยาบาลคนแรกของประเทศไทยแล้วก็ของโลกขอ3 คนก่อนนะใครจะได้หัวข้อนี้พร้อมแล้วนะครูก็จะสุ่มแล้วนะ ตื่นเต้นไหม อ่ะคนแรกนะจ๊ะที่จะได้ขอหมุนวงล้อนะ
นานมากเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูกล้วยแชร์ให้เด็กๆดูนะ อันนี้ขอทดสอบก่อน โอเคโอเคได้ละ โอเคอ้าว แป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะเมื่อกี้ทดสอบโอเคนะเดี๋ยวครูก็จะให้เด็กๆดูเลยนะ เมื่อกี้เด็กๆเห็นจอที่ครูกล้วยหมุนวงล้อไหม เห็นนะ
เห็นครับเห็นเห็น
เห็นค่ะ
เมื่อกี้ทดลองนะอันนี้เอาจริงแล้วนะ3 คนนะที่จะได้เรื่องนี้
ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยทำมาก่อนเลย
คนที่หนึ่ง
เหมือนจะเหมือนเก้าอี้เลยอะ
คนที่หนึ่งเป็นโอปอนะ เดี๋ยวให้ครูไม้จดให้ครูกล้วยนะคนที่หนึ่งเป็นโอปอนะจ๊ะคนที่สอง แล้วครูก็ลืม
เห็นทรายเห็นรูปตัวเองแล้วว่าเป็นหมวกเห็นแล้ว
คนที่สองนะ ปิดไมค์ด้วยนะเพื่อนจะได้มีสมาธินะ คนที่สองเป็นใคร ซุปอัพนะ ซุปอัพได้เรื่องนี้นะจ๊ะเรื่องคุณหมอคุณพยาบาลคนแรกนะ ต่อไปคนที่สาม
ยาวมากเลย
คนที่สามเป็นใคร
เป็นลูนี้
รู้ลีนะจ๊ะ
ลูลินี่สนิทกับเอวาตั้งแต่เด็กเลยนะนี่
โอเคเป็นรู้ลีต่อไปเรื่องต่อไปแล้วนะอันนี้คุณหมอคุณพยาบาลคนแรกหมดไปแล้วนะ
คุณครูกล้วยไอสัญลักษณ์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่บอกคน เรื่องต่อไปเป็นเรื่องสถานที่ทำงานของคุณหมอและคุณพยาบาลแล้ว ก็โรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทยนะ
กลัว
สองคนเท่านั้นนะ คนแรกก็คือ
กลัวแล้วเนี่ย
สตางค์นะจ๊ะสตางค์
จัง
ได้โรงพยาบาลแห่งแรกนะแล้วก็สถานที่ทำงานของคุณหมอคุณพยาบาลนะ อีกคนนึงนะ
กลัว
อีกหนึ่งคนนะ
ทำไมมันลายตาจังเลยอ่ะ
เป็นใคร
เป็นโบนัส
โบนัส
เป็นโบนัสนะจ๊ะโบนัสได้เรื่องเดียวกับสตางค์นะโอเค
โบนัส อ่านไม่ออกเลย
ต่อไปเรื่องต่อไปเป็นเรื่องการแต่งกายของคุณหมอและพยาบาลนะจ๊ะดูนะว่าใครจะได้เรื่องการแต่งกายของคุณหมอคุณพยาบาลสองคนนะ
สองคนเท่านั้นเลยใช่ไหม
โอเคปิดไมค์ด้วยจ้า เป็นใคร
เป็นพีพี
พีพีได้เรื่องการแต่งกายนะ ต่อไปอีกหนึ่งคนที่จะได้เรื่องเดียวกับพีพี
อ่านไม่ออกเลยอ่ะสักคำหนึ่ง
เพื่อนๆเขาจำสัญลักษณ์เขาได้จ้า อีกคนหนึ่งนะที่จะได้เรื่องเดียวกับพีพีนะ
ไม่จำตัวเองได้เฉย
เลิฟเลิฟ
Love love
เลิฟเลิฟ
Love love love
เลิฟเลิฟได้เรื่องการแต่งกายนะจ๊ะ
เย้ ไม่เคยเห็นได้วงล้อแบบ love มาก่อนเลย
ต่อไปเป็นเรื่องบุคลากร ฟังครูกล้วยนะเรื่องบุคลากรทางการแพทย์นะ เรื่องบุคลากรทางการแพทย์ก็จะให้2คนเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นใคร
ทุกอย่างสองคนเลยใช่ไหม
ใช่จะมีแค่2เรื่องที่3คน อันนี้บุคลากรทางการแพทย์นะ ใครจ๊ะ ใครได้บุคลากรทางการแพทย์
สายไหม สายไหมค่ะ
สายใหม่นะจ๊ะสายใหม่ได้บุคลากรทางการแพทย์นะ อีกคนหนึ่งนะที่ได้
กูอยากจำตัวเองแล้วว่า
อีกคนหนึ่งที่ได้เรื่องเดียวกับสายไหมลุ้นนะลุ้นนะ
มันมีเยอะเลยใช่ไหมหรือว่าไม่เยอะ
เด็กๆปิดไมค์นะเพื่อนๆจะได้ยินนะ ใครเอ่ย
ออสตินออสติน
ออสติน
ออสตินได้บุคลากรทางการแพทย์เหมือนสายใหม่นะ
ติน
โอเคต่อไปเรื่องต่อไปนะ
มีเยอะเลยใช่ไหมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
เด็กๆถ้าเด็กๆไม่ปิดไมค์เพื่อนก็จะฟังไม่รู้เรื่องด้วย ยังมีคนไม่ปิดไมค์เลยนะ เรื่องที่5นะเรื่องต่อไปเป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ เป็นหน้าที่แล้วนะ จะมี2คนเท่านั้นนะที่ได้รับเรื่องหน้าที่นะ
พนาย
ใครครับ
พนาย
พร้อมนะพร้อมได้เรื่องหน้าที่นะ
พร้อม
พร้อมได้เรื่องหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์นะอีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวดูนะลุ้นอีกคนนึงนะว่าจะเป็นใคร ใครเอ่ยกริดนะกริดได้หน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ต่อไปเรื่องเครื่องมือแพทย์นะเครื่องมือแพทย์ครูก้อยขอ3คนนะเพราะว่าจะเยอะหน่อยนะ
ทำไมมันเยอะ ทำไม
เพราะว่าเครื่องมือแพทย์จะมีเยอะเพราะฉะนั้น
ทำไม ทำไมวนเยอะ
ขอ3คน คนที่ 1ที่พูดเรื่องเครื่องมือแพทย์นะ
และทำไม วงล้อมหลายรอบจังเลยอะคะ
คนที่พูดเรื่องเครื่องมือแพทย์คนที่1นะจ๊ะ ใครเอ่ย
โตเกียว
โมกิวนะ คนที่พูดเรื่องเครื่องมือแพทย์คนที่2
โตเกียว
คนที่2นะ
ก็ไม่รู้
คนที่2ใครจ๊ะ
พัด เล็ก
ใคร
ไม่ใช่
อันนี้ไอซ์นะไอ
อี
ซ์เป็นเรื่องเครื่องมือแพทย์นะจ๊ะ ต่อไปเครื่องมือแพทย์คนที่ 3
เรียนวัน รีต้องเรียนวันไหนหรือว่าวันนี้เลยคะ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวครูก็จะอธิบาย คนที่3ที่พูดเรื่องเครื่องมือแพทย์นะ
ตะเบนธิดา
ใครจ๊ะ
โอ้ย
อะตอมเหรอ
อะตอม
อะตอมมาตอมพูดเรื่องเครื่องมือแพทย์นะจ๊ะ โอเค ต่อไปเรื่องต่อไป เป็นเรื่อง คุณพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็บุรุษพยาบาลนะขอ2คนนะที่จะพูดเรื่องนี้ เรื่องที่เกี่ยวกับพยาบาลบุรุษพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลนะ ใครเอ่ย
มีอา มีอา
มีอานะ
มีอา
โอเค เอาอีกหนึ่งคนนะอีกหนึ่งคน
วงหลายรอบจังเลยอะครับ
อีกหนึ่งคน
แล้วต้องเอาอีกรอบหนึ่งไหมหรือว่าอะไร
ไม่ครับไม่ครับได้แล้วได้เลยครับลูก
แล้วเราต้องวนอีกไหมครับ
เดี๋ยวครูก้อยจะอธิบายครับไอซ์รอก่อน
โอ้พนาย
พระนายได้เรื่องคุณพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลบุรุษพยาบาลนะ
พนาย
โอเคครับ ต่อไปเรื่องต่อไปเรื่องสัตวแพทย์บ้าง สัตวแพทย์ใครจะได้พูดขอสองคนเหมือนกัน
เอาทุกคนเลยใช่ไหมทุกคน
ใครจะได้พูดเรื่องสัตวแพทย์
มันทำไมมันมีน้อยจัง
ใครเอ่ย
ไม่รู้เอง
หมอทองนะพูดเรื่องสัตวแพทย์นะ อีกคนหนึ่งที่พูดเรื่องสัตวแพทย์ ใครเอ่ย
ข้าวตัง
ข้าวตังนะคะพูดเรื่องสัตวแพทย์นะ
ข้าวตังข้าวตัง
โอเค ต่อไปเรื่องต่อไป เป็นเรื่องทันตแพทย์แล้วนะหมอฟันนะหมอฟันสองคนเหมือนกันที่จะพูดเรื่องหมอฟัน
เรื่องเดียวจริงๆเลยใช่ไหม
<laughs> หมอฟันนะ
เหนื่อยดูแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆเพื่อนยังรอดูของเราเลย อันนานะอันนาพูดเรื่องคุณหมอฟันนะคะ
นะ
แอนนาเป็นกระต่าย
โอเค คุณหมอฟันครบหรือยัง อีกหนึ่งคนใช่ไหมขอคุณหมอฟันอีกหนึ่งคนนะจ๊ะ
ใช่เหลืออีกหนึ่งคน
ใครเอ่ย
อาลี
อาลิสพูดเรื่องหมอ
อลิสแพ้นม
ฟันนะ โอเค
แพ้นม
ต่อไป จะเป็นเรื่องของคุณหมอเด็กกับคุณหมอผู้หญิงนะอันนี้รวมกันเลยนะขอสองคน ใครจะได้คุณหมอเด็กกับคุณหมอผู้หญิงนะ ขอสองคนสองคน ใครเอ่ย
บาย
ไม่
ไบร์ทนะไบร์ทได้เรื่องคุณหมอเด็กกับคุณหมอผู้หญิงนะจ๊ะ ขออีกหนึ่งคน
คุณครูครับ ครับ
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
ถ้าเกิดได้คนนี้แล้วเรามันก็จะหายไปทีละชื่อ
ถูกต้องถูกต้องถ้าได้แล้วก็จะหายไป
มันมีเหมือนมันมีชื่อน้อยลงนะ
ก็พอใครได้แล้วชื่อก็จะหายไปไง
แล้วถ้าคนได้หมดเลยล่ะ
ต่อไปคือใครที่ได้เรื่องหมอเด็กกับหมอผู้หญิง
What?
พอดยาย
ไง
พี่พอดยาย
พี่พอดใหญ่นะพี่พอดใหญ่นะ ต่อไปเป็นเรื่อง หมอที่รักษา
ใจไป
หู ตาจมูกปากนะ
แล้วนะ
หูตาจมูกปากนะขอสองคนนะ
หือ จมูก
ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดให้ด้วยนะ ใครที่ได้รักษาหูตาจมูกปาก
อันนี้แม่ก็เคยสอนที่มันเป็นคนเนี้ย
ใครเอ่ย สมายนะสมายสมายได้เรื่องหูตาคอจมูกปากนะอีกคนนึง
ทำไม
อีกคนนึงนะที่จะได้หูตาคอจมูกปาก เมื่อกี้ครูก็ไม่ได้ลบของโอปอเดี๋ยวขออนุญาตลบของโอปอก่อนนะ เอาใหม่นะขอวนใหม่นะขอหูตาคอจมูกปากอีกหนึ่งคนนะ ใครจ๊ะ
เอวาค่ะ
เอวานะเอวาเป็นคุณหมอที่รักษาหูตาคอจมูกปากนะจ๊ะ
เอวา
แล้วก็ ต่อไปเป็นคุณหมอที่เกี่ยวกับกระดูกนะ คุณหมอที่เกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับ
จากปัดของภูเก็ตแล้วค่ะ
จิตเวชนะ ขอ2คนนะจ๊ะ คุณหมอที่รักษาเกี่ยวกับกระดูก เอ็กซเรย์กระดูก ดูแลกระดูก
นี่พี่ช้องแน่เลยอ่ะ พี่นะแม่
ใครเอ่ย
พ่อเล็กค่ะ
พี่พอเล็กนะ
พอเล็กครับ พอเล็ก
โอเค
เล็ก
อีกหนึ่งคน
ทำไม
ที่
เป็นลูก
present เรื่องหมอกระดูกนะ
อีกคนหนึ่ง
จะเป็นใคร
พี่สุอักแม่ไม่ใช่ พี่อักเอง บางแสนค่ะ
ดังฝันนะโอเค
ไม่ดังฝันคือเราจะเอาตอนนี้นะดังฝัน
สองคนสุดท้ายจะพูดเรื่องฟังนะสองคนสุดท้ายก็จะมีป้าคุงแล้วก็วีซ่านะ
ไม่ต้องเลือกแล้ว
ไม่ต้องเลือกแล้วใช่จะพูดเรื่องความแตกต่างระหว่างคุณหมอและคุณพยาบาล
โหยาก
พยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็คุณหมอกับเภสัชนะสองคน หมุนให้หมุนให้
บอกว่าเขาใส่
ให้บอกนะว่าแต่ละอย่างมีความแตกต่างกันยังไง
ซ่ากับต้าคุงจะหมุนกันทำไมอีกล่ะอีกที
พยาบาล
ก็ไม่มีใครอยู่ดี
เภสัชกับอะไรนะ
พี่ฉันหนู
จะเป็นต้าคุงแล้ว
กันนะคะ
กูบอกแล้วตาคุงกับ
สุดท้าย ก็จะ
วี
วีซ่า
เป็นวีซ่า
ซ่าค่ะคนเดียวไม่ต้องหมุนแล้ว
เอาก็หมุนให้เขาหน่อยสิ ตึงตึง
อีกตั้งนาน ลืมไปแล้วอีกตั้งนานถึงจะคนเดียว
ตึงตึง โอเค
โอเคหมดเลย
เอาเป็นว่า ได้ครบทุกคนแล้วนะเดี๋ยวครูก็จะสรุปแล้วส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่อีกทีว่าใครได้เรื่องอะไรจำเรื่องของตัวเองได้หรือเปล่า
จำไม่ได้แล้วครับ
อ้าว เมื่อกี้หมุนไปแล้วไงเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วส่งให้คุณพ่อคุณแม่ดู ให้เด็กๆฝึกนะคะ
ข้าวตังจำไม่ได้ค่ะ
ฝึกพูดในเรื่องที่ตัวเองจะนำเสนอนะแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูก้อยคนละ5นาทีพอนะถ้าเยอะกว่านั้นจะส่งทางไลน์ไม่ได้นะ ขอแค่คนละ 5 นาที
พี่เอ็มได้ดี
ครูก้อยจะรวบรวมนะ โอเค
แล้วเรียนวันไหนอะครับ
วันเราจะนำเสนอวันที่8มีนาคม
ปี
วันสุดท้ายแล้วก็ปิดเทอมแล้ว
8 มีนาคมใช่ไหมครับ
ใช่สัปดาห์หน้าครับวันสุดท้ายแล้วปิดเทอมเลยนะเดี๋ยวเราจะนำเสนอโปรเจกต์แล้วปิดเทอมเลย
แล้วเมื่อไหร่จะได้เรียนเรื่องอื่นทำไมได้เรียนแต่พยาบาลเลยอะคะ
ยังเดี๋ยวก็จะได้เรียนอีกเนี่ยอีก4 วัน จะได้ครบทุกเรื่องเลยที่เด็กๆจะต้องนำเสนอ
วัน ที่เราบอกกันใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง โอเค วันนี้หมดเวลาแล้วนะ มีใครจะถามอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วมีแค่สวัสดีแหละ
เลิฟครับ
อ้าวเลิฟว่าไงครับ
คุณครูกล้วยทำไมต้องเปลี่ยนมุมเรียนด้วยอ่ะมันเหมือนมุมอื่นเลยอ่ะ
อ้าว ก็จะได้สร้างบรรยากาศเหมือนกับเด็กๆไง เด็กๆมีมุมหมอพยาบาลครูกล้วยครูไม้ก็มี
ไม่มีแต่
กล้วยเห็นอะไร
บูนะผมไม่มี
เปล่า
เลย ไม่มีเลย
โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะ
ของเอวาอยู่ที่โต๊ะเอวาเอวามาเรียนนอนโต๊ะกินข้าว
เอาของ จริงมา
โอเค เดี๋ยวเวลาเด็กๆอัดคลิปเด็กๆก็ไปอัดที่มุมของเด็กๆนะจ๊ะ
เอาของจริงมาค่ะ
ที่มุมที่เด็กๆจัดเอาไว้นะลูก โอเค วันนี้หมดเวลาแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูกล้วย
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครูมานาลีนี่ตัวจัง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
คุณครูยังไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ